ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบนพระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมและนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในเดือนตุลาคม วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง หน้าที่ชาวธรรม คือหน้าที่ชาวธรรมเนี่ย มันมีทั้งการทำเพื่อตัวเองและก็การทำเพื่อผู้อื่นนะครับ มีสองอย่างด้วยกัน ในนามของหน่วยให้ความรู้สังคมนะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องการ ป้องกันน้ำท่วม ป้องกันน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าเมื่อโลกจะจมลงเนี่ยมีคำกล่าวว่าธรรมะกู้โลกได้ การที่จะกู้โลกไม่ให้จมเนี่ยก็ต้องมีวิธีการแล้วก็ต้องมีคนไปทำ ในที่นี้ก็หมายถึงว่าคนที่รับธรรมะแล้วนะรู้ถึงหน้าที่ของตัวเองแล้วคือว่าลงมาดูแลรักษาโลกนี้พระอาจารย์บอกว่า สิ่งแวดล้อมก็สำคัญนะครับไม่ใช่ว่าจะบำเพ็ญธรรมเพื่อกลับคืนอย่างเดียวก็ต้องช่วยเหลือพี่น้อง ที่ยังไม่ได้ที่รับธรรมะแล้วตกทุกข์ได้ยากเช่นน้ำท่วมเช่นภัยแล้ง เขาก็มีทุกปี แล้วมันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องช่วยกันประกาศลายคันนาบนจีวรเนี่ย พระพุทธเจ้าสื่อถึงการชะลอน้ำไว้ในพื้นที่ที่ฝนตกไม่ให้น้ำไหลไปท่วมจังหวัดอื่นนะครับ แล้ววิธีการอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือทำอย่างนี้นะครับคือ ตรงเนี้ย รูปนี้เป็นรูปของ ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับระบบเปิด คือชั้นดินคือชั้นนี้นะครับเราก็จะต้องขุดลงไป แล้วก็ให้ถึง ให้ผ่านดินเหนียวนะครับผ่านดินเหนียวไปถึงชั้นหินอุ้มน้ำอ่ะ เนี่ย ตามรูปนี้นะครับ น้ำเนี่ยเขาเดินทางได้ทั้ง เดินทางขึ้นที่สูงเขาเดินทางในรูปของไอน้ำนะครับการลงที่ต่ำเนี่ย เขาเดินทางโดย ผิวดินและใต้ดินนะครับ น้ำนี่เขามีคุณสมบัติพิเศษ แล้ว คุณสมบัติของน้ำอีกอย่างหนึ่งเขาเสมอ นะครับคือเมื่อระดับน้ำเนี่ย ระดับน้ำใต้ดินเนี่ยจะเสมอกัน เหมือนเราไปดูระดับน้ำทะเลตอนที่ลมสงบนะครับผิวน้ำเนี่ยเขาจะเสมอกัน แต่ใต้ที่มันเป็นดินน่ะจะไม่เสมอบางแห่งก็สูงบางแห่งก็ต่ำบางแห่งสูงเป็นภูเขาเลยบางแห่งลึกเป็นเหวแต่ผิวน้ำจะเท่ากัน ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับรูปเนี้ยเนี่ยรูปตามลูกศรเนี่ย ระดับน้ำใต้ดินตรงที่วงกลมๆเนี่ยเป็นหินกรวด ถ้าเราสมัยโบราณเขาจะเป็นป่าแล้วก็เป็นหนองน้ำที่ลึกลงไปถึงชั้นนี้เองโดยธรรมชาติแต่ตอนเนี้ย มันก็มีดินเหนียว ดินเหนียวก็กลายสีแดงๆนะครับแล้วก็ไอ้ ดินชั้นเนี้ยดินชั้นนี้มันก็ดินอ่อนเนี่ย มันก็น้ำก็ซึมไม่ลงละ เวลาเราขุดสระ เราจะขุดไปอยู่ที่ เนี่ยหนึ่งรูปเนี่ยเราขุดสระเราไม่ขุดลงไปถึงชั้นหินอุ้มน้ำนะครับ เราจะขุดแค่ผิวๆอย่างนี้ ในขุดผิวๆสระเนี่ยมันจะอยู่ผิวๆอย่างเงี้ย น้ำมันก็ยังซึมนะครับต้องเอาผ้ายางมากุไว้ให้น้ำมันยังอยู่ในชั้นดินเนี่ยชั้นดินอ่อนเนี่ย ฉะนั้นวิธีที่เราจะเก็บน้ำอ่ะแล้วก็ให้น้ำเดินทางใต้ดินน่ะ เราก็ต้องใช้พิมพ์เขียวของพระพุทธเจ้าเนี่ย เก็บน้ำไว้ในพื้นที่ด้วยการทำคันนาชดเชยกับหนองน้ำที่หายไปนะครับชดเชยกับหนองน้ำที่หายไป แล้วเราก็ต้องขุด ตรงสีฟ้าๆนี่นะครับคือให้มันไปถึงชั้นหินอุ้มน้ำแบบเดิมอ่ะ อาจจะลงไป10 วา 20 วาก็ได้ เราก็จะขุดเป็นระยะระยะนะขุดลงไปเป็นระยะระยะ เมื่อน้ำบนผิวดินที่เราเก็บไว้บนเนี้ย ปกติมันจะลงไปถึงชั้นนี้ไม่ได้ใช่ไหมเราเนี่ยวิธีการเนี่ยคือการทำบายพาสให้มันลงไป ให้มันลงผ่านดินเหนียวลงไปถึงชั้นหินอุ้มน้ำแล้วมันก็จะพื้นที่ข้างล่างเนี่ยมหาศาลเลยนะครับโดยที่เฉลี่ยที่ฝนตกเนี่ย น้ำฝนทั้งหมดถ้าลงไปอยู่ชั้นนี้นะครับไม่พอนะครับน้ำฝนไม่พอแต่ตอนนี้ที่มันเหลือไหลไปท่วมที่อื่นเนี่ยเป็นเพราะว่า มันผ่านชั้นดินเหนียวกับชั้นดินอ่อนไม่ได้อะเพราะตอนนี้เราทำนาเราทำการเกษตรหน้าดินมันแข็งหมดแล้ว เนี่ยเราต้องช่วยธรรมชาติด้วยการ เก็บน้ำแล้วก็ทำรูบายพาสแบบนี้ให้เขาลงไป คือถ้าทำอย่างนี้นะครับมันจะได้ประโยชน์หลักและประโยชน์รองประโยชน์หลักเนี่ย คือป้องกันน้ำไหลไปท่วมที่อื่นประโยชน์รองก็คือเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งนะครับจะได้สองอย่างเลย เนี่ยหน้าที่ชาวธรรมเนี่ยต้องให้ความรู้แก่ญาติธรรม ญาติธรรมเรา ก็มีมากนะครับตอนเนี้ย น้ำก็ท่วมหลายๆจังหวัดอะ สาเหตุที่น้ำท่วมเพราะอะไรอะเพราะน้ำมันไหลไปรวมกันเหมือนที่พระพุทธเจ้าบอกอะ มันไหลไปรวมกันพื้นที่ของเราเนี่ย30 ล้านไร่ลงไปท่วมแค่3 ล้านไร่เนี่ย หมดเลยสุพรรณบุรีอยุธยา สิงห์บุรีอ่างทอง ญาติธรรมเราก็มีนะครับอยู่ในจังหวัดต่างๆอ่ะแม้กระทั่งว่าอยู่ทางเขตไอ้ เนี่ยหลายจังหวัดที่เป็นรูปสีชมพูเนี่ยน้ำมันจะไปอยู่แถวๆเนี้ย ตอนนี้ถ้าเราเก็บไว้ข้างบนมันก็จะไม่ไหลไป เนี่ยทุ่งนาเนี่ยมันปกติการทำนาเนี่ยในเขตชลประทานเนี่ยเขาสามารถทำได้3 ครั้ง แต่ถ้า เราไปคุยกับชาวนาว่า 3-4 เดือนเนี่ย ให้หยุดทำนาครั้งหนึ่งครั้งใช่ไหมให้ไปทำนาปัง2 ครั้ง เพราะทำนาเนี่ยมันไม่ได้เงินถึง 3,000 บาทหรอกถ้าหักทุนแล้วน่ะไม่ถึงแต่เราเช่าเขาเก็บน้ำเนี่ยไร่หนึ่ง 3,000 บาทด้วยการทำคันนาทำถนนให้มันเป็นคันนาเนี่ยอย่าดูอย่างชาวบ้านริมน้ำนะครับน่าสงสารนะครับน้ำท่วมตั้ง 2-3 เมตรอ่ะ แล้วไอ้ตรงนี้ก็คือถนนที่จะน้ำจะเข้าทุ่ง ชาวนาก็ข้าวก็ยังไม่ได้เกี่ยวก็จะเสียหายไงเพราะว่าทำไปแล้วอ่ะ แต่ถ้าเราตกลงกันแต่ทีแรกว่ายุครุ่นนี้ไม่ต้องทำรับเงินไม่ต้องทำเอาไว้เก็บน้ำ ชาวนาก็มีความสุขชาวบ้านแถวๆนี้ก็มีความสุขเพราะน้ำจะไม่ท่วม การที่เราจะทำกำแพงกั้นแม่น้ำอ่ะ ทำกำแพงกั้นแม่น้ำแบบ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับแบบนี้ทำกำแพงกั้นแม่น้ำอ่ะ ทำกำแพงกั้นแม่น้ำแบบ นี่คันนานะครับรูปคันนาเนี่ย ชาวนาก็ไม่อยากให้ปล่อยน้ำไปท่วมเขาหรอกข้าวกำลังสวยๆอย่างเงี้ย เนี่ยเขาก็สวยๆคันนาเนี่ย เราบริหารน้ำได้คันนาในบ้านเจ้านี้ก็ทำใหญ่ถึง7 เมตรนะครับนี่ลายคันนา นี่พระพุทธเจ้าให้พระอานนท์ทำไว้เป็นพิมพ์เขียว ในเขตลุ่มน้ำชีกับลุ่มน้ำมูลนะครับเนี่ย หลายจังหวัดเลยที่จะไหลไปท่วมอ่ะ เนี่ยถ้าเราในทุ่งนาเราทำถนนแบบนี้กั้นไว้อะเช่าเขาเขาก็จะให้น้ำอยู่ถึง3 เดือน แต่ถ้าเราไปทำกำแพงแบบนี้นะครับทำกำแพงแบบเนี้ย อันนี้ต้นทุนสูงนะครับแต่ละ ระยะ1 วาเนี่ยต้องใช้100,000นะครับ เนี่ยที่เขาทำกั้นแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าจะไม่ให้พังอ่ะ ต้องใช้ถึง วาละ2 เมตรละ 50,000น่ะ2 เมตร 100,000อ่ะ ทำตลอดแม่น้ำ ยาวขนาดไหนครับ แต่มันก็อยู่ไม่นานนะครับเพราะว่ามันก็จะต้องพังเมื่อระดับน้ำสูงขึ้นนะครับ คือบางทีเราก็คิดว่ามันจะกันได้แต่มันกันไม่ได้อย่างเงี้ย มันกันได้เฉพาะส่วนตัวแต่ถ้าเราทำกันแม่น้ำยาวเนี่ยมันกันไม่ได้มันต้องหาทางออกจนได้บางทีมันลอดใต้ดินได้เป็นอุโมงค์น้ำใต้ดินแล้วก็ลอดเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ ก็ อยากจะเชิญชวนชาวธรรมเนี่ยในหน่วยให้ความรู้สังคมเนี่ย เรามีญาติธรรมที่ถูกน้ำท่วมถูกภัยแล้งอ่ะเราก็ ไปช่วยเขาว่าเนี่ยธรรมะเนี่ยมากู้โลก เขารับธรรมะเขาจะได้เห็นคุณค่าของธรรมะว่าธรรมะเนี่ยดี ถ้าเราเอามาใช้อ่ะ คือถ้ารับธรรมะเฉยๆแล้วไม่ได้เอามาใช้อ่ะ มันก็ไม่เหมือนไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะครับเหมือนเรารู้ว่าไอ้ใต้ดินน่ะ มี ที่เก็บน้ำ มีที่เก็บน้ำได้เยอะเลยเหมือนภาพ ตรง มีที่เก็บน้ำเยอะๆอ่ะ เนี่ยเรารู้ว่ามีพื้นที่เก็บน้ำเยอะๆแต่เราก็ไม่ได้เอาลงไปเก็บไว้ในชั้นหินอุ้มน้ำนะครับเราจะเก็บได้แต่ข้างบนผิวดินเนี่ย เราทำกันแค่นี้แต่ตอนเนี้ยเราเพิ่มประสิทธิภาพด้วยการให้ลงไปอยู่อย่างนี้ แล้วเมื่อน้ำลงไปอยู่ตรงเนี้ยเขาสามารถจะ ลอดเนินลอดเขาลอดอะไรที่ผิวดินไม่เสมอแต่ใต้ดินเสมอมันก็จะไหลมาคือจากตำบลนี้ไหลมาตำบลนี้ได้แต่ถ้าเป็นสภาพผิวดินมันจะไหลไม่ได้มันจะมีเนินขวางไว้อะถ้าให้มันลงไปอยู่ข้างล่างอะมันสามารถจะไหลถึงกันได้เนี่ย แล้วเขาก็จะมีน้ำใช้ตลอดปีเลยเพราะน้ำใต้ดินเขาเนี่ยเราจะเก็บไว้อะ เก็บไว้ได้เยอะมาก ฉะนั้นหน่วยห้าความรู้สังคมเนี่ยต้องไปบอกกับชาวธรรม ให้ ช่วยกัน เพราะว่าตรงนี้มันจะเกิดจากความสามัคคีเท่านั้นเองครับให้รู้จักว่า ใช้จิตเมตตาเพราะว่าเรารับธรรมะแล้วเนี่ยเราเปิดจิตเมตตาแล้วไง เมตตาเนี่ยเขามีความหมายว่ากรุณาด้วยนะครับ คือสิ่งที่คนอื่นไม่ชอบอย่าไปมอบให้คนอื่น ในเมื่อเราคิดได้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็จะได้ประโยชน์เมื่อเราไม่เอาน้ำไปไม่ให้น้ำไปท่วมจังหวัดอื่นเราประโยชน์รองก็คือเรามีน้ำไว้ใช้หน้าแล้งได้ประโยชน์สองอย่างนะครับ แต่นี้ต้องคุยกัน แต่ละพื้นที่ว่าจะมีพื้นที่ที่ให้น้ำอยู่ใต้ดินน่ะ พื้นที่ตรงไหนให้อยู่ได้เท่าไหร่ก็ต้องร่วมมือร่วมใจนะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงไม่ใช้ธรรมะเนี่ย มันจะทุกคนส่วนใหญ่จะทำเพื่อตัวเองแต่ธรรมะเนี่ยจะทำเพื่อส่วนรวม หลังจากทุกคนได้ทำภารกิจที่ลงมาจากเบื้องบนเนี่ยมาดูแลรักษาโลกไม่ให้น้ำท่วมได้ แล้วก็สามารถปลูกต้นไม้ให้ต้นไม้เนี่ยผลิตออกซิเจนปลูกต้นไม้ที่มีรากแก้ว คือเราต้องรู้ว่า น้ำเนี่ยเรามีเครื่องมืออะไรบ้างที่จะส่งเขาขึ้นไปอยู่ในยอดเขาหิมาลัยหรือว่าขั้วโลก ก็มีต้นไม้นะครับเขามีรากพร้อมกับรากแก้วเนี่ยเขาจะดูดน้ำใต้ดินและน้ำใต้ดินเนี่ยเราก็ต้องใช้คันนาเนี่ยกั้นเก็บไว้ในทุกพื้นที่ทุกพื้นที่ต้องเก็บน้ำไว้ คือมันหมดยุคที่ตามยถากรรมแล้วนะครับคำว่ายถากรรมเนี่ยคนโบราณเขาไม่มีเครื่องมือนะเขาก็พูดไปแบบว่าพูดแบบตัดบทอะการพูดตัดบทของเขาก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่าไปทำอะไรมันเลยปล่อยยถากรรมเดี๋ยวเราก็ตายแล้ว นั่นมันเสียงอันนั้นมันเป็นของปุถุชนเขาพูดนะครับ อริยชนอย่างชาวธรรมเนี่ย ต้องรู้ตัวเองว่าเป็นอริยชนต้องรู้เหตุแล้วก็แก้เหตุ ไม่ใช่ปล่อยไปตามอย่างนั้นนะครับขออภัยนะครับวันนี้อาจจะใช้คำพูดเหมือนฟังดูเหมือนลบหลู่นักธรรมอุโส คือถ้านักธรรมอุโสไปคิดเหมือนปุถุชนมันก็เป็น มันเป็นปุถุชนนะมันเป็นอริยชนไม่ได้คือมันไม่รู้เหตุแต่ไม่แก้เหตุอะไปแก้ผลนะอย่างเงี้ยเขาก็ใช้คำพูดค่อนข้างแรงต้องขออภัยนะครับ เหมือนเราตั้งปณิธานจะไม่ปิดบังธรรมะไว้ไม่ให้ปรากฏอะเราตั้งไว้แล้วนะครับปณิธานข้อนี้แต่เรารู้ทั้งรู้แต่เราไม่บอกใครแล้วก็ไม่จะให้ใครทำอะอย่างเนี้ยอย่างชวนคนรับธรรมะแล้วเอาวิบาก กิเลสกรรมวิบากออกได้เราก็ไม่บอกใครอะรู้แล้วเราก็ทำเองเงียบๆอะ มันก็ ต้องขออาวุโสให้เปิดใจนะครับต้องช่วยกันเผยแพร่ ถ้าเผยแพร่ตรงนี้ได้ทุกคนก็จะมีเปิดจิตเมตตา ทุกอย่างเนี่ยมันล้วนเกิดจากวิบากกรรมถ้าวิบากกรรมไม่ส่งผลน่ะปัญหามันก็ไม่เกิด การที่ ครอบครัวแตกแยก คนอยู่รวมกันหมู่ใหญ่แตกแยก เบื้องหลังก็คือวิบากกรรม ถ้าเราแก้วิบากกรรมได้ ก็ ปัญหานั้นก็จะหมดไป แต่อย่าไปติดยึดในคำเก่าๆนะครับคำเก่าๆก็บอกว่าแก้ไม่ได้แก้ไม่ได้เนี่ยมันจะฝังอยู่ในหัว เหมือนที่ผู้น้อยเคยเอาเรื่อง นกเหยี่ยวอะ ไปอยู่กับไก่ ไก่ก็บอกว่าเราอะมันเป็นไก่บินไม่ได้นะบินไม่ได้นะจริงๆมันบินได้ไม่ใช่บินไม่ได้แต่เราถูกปลูกฝังไงปลูกฝังความคิดเวลาเนี้ยเราต้องปลูกฝังความคิดของญาติธรรมใหม่ว่า เราเอากิเลสกรรมวิบากออกได้ ไม่ ถ้าตามยถากรรมมาเอาออกไม่ได้แต่สถานธรรมเนี่ยทำได้เพราะอะไรเพราะยุคนี้มันเป็นการปกโปรดสามโลกอ่ะมันเป็นยุคพิเศษ ยุคพิเศษจึงทำได้ไง จึงรู้ว่าเนี่ย วิบากวัฏฏะกรรมกิเลสวัฏฏะกรรมวัฏฏะเนี่ยบริหารได้น้ำก็บริหารได้อย่าไปบอกว่าเรื่องน้ำเป็นเรื่องธรรมชาติไม่ต้องทำอะไรมันท่วมแล้วเดี๋ยวมันก็แห้งแห้งแล้วมันก็ท่วม อย่างนี้มันก็ไม่ใช่อริยชนนะครับเราต้องนึกถึงตัวเองว่าเป็นอริยชน ต้องช่วยกันนะครับ ขออนุญาตพูดแรงหน่อยขออภัยอาวุโสด้วย ขอให้ตื่นครับช่วยได้ครับเรามีความรู้เราช่วยได้ ครับวันนี้ก็ ขอร่วมศึกษากับอาวุโสแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากพูดผิดพลาดไม่ชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัย ล่วงเกินอาวุโสอาจจะพูดแรงไปก็ขออาวุโสให้อภัย ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ